ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับผม อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านทุกๆคนนะครับผมวันนี้วันอาทิตย์นะครับ
เก้าซักออกมันเถอะลูก ซักออกมันเถอะ
วันนี้ช่างกบก็ จะพามาทำการตรวจเช็คซ่อม ทีวีนะเอ้ยอ๋อโทษทีโทษที
ไปซักแห้งหลาย
ซ่อมอ่าตู้ ตู้แอมนะครับผมเป็นตู้แอมตู้
ไปหา
เปิดฟังในบ้านสำหรับกับตู้กีตาร์ครับเหมือนตู้เป็นประมาณตู้กีตาร์แหละครับผม
เก้านี่มักใส่เสียงเลย
อันนี้ผมก็ได้ทำการแกะมาแล้วนะครับ
เก้านี่มักใส่เสียงเลย
พอดีลูกค้าแกะฝาบนมาให้แล้ว ก็ประมาณนี้ครับ เก่ามาก
อืม
รู้เอาเอาอ่า
วันศุกร์
ค้นมาจากไหนก็ไม่รู้ครับรู้สึกว่าจะเก่ามากเลย
วันศุกร์นี่สนุกกินสนุกเล่นเด้วันศุกร์
อ่า ก็ประมาณนี้ครับนี้ทวิตเตอร์ดอกแซกปากเป็ด ข้างหน้า ประมาณนี้ครับผมเก่า
เก้าเกิดวันหยังวันพฤหัสหรือวันไหน
อืมอันนี้ผมจะลองเสียบปลั๊กให้ดูว่ามันอาการยังไง
อ๋อ วันจันทร์นี่ วันจันทร์นี่วันมหาเสน่ห์
ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ
จันทร์
เสียบเข้าไปแล้ว
พ่อพ่อจะเกิดวันไหน
อ๋อ
นั่นก็ว่าแล้ววันพฤหัส
นี่ครับ
เอามาสร้างว่าเว้ย
ลูกค้าบอกมันไม่ดัง
เกิด
นี่นะครับ
บ่มีหมู่เนี่ยเว้ย
ผมต่อครบแล้วนะครับผมเมื่อกี้
บ่มีหมู่เนี่ย
มีการแกะออกมาผมแกะไอ้ตรงนี้ออก พอดีลูกค้าแกะออกมาครับกับข้างบน อะไรนะต่อแล้วเรามาเปิดดูครับผม
เออ
โอ้โหเสียง
เลยได้ภาพ อยากแก้ม
เสียงเหมือนไฟออกลำโพงครับเนี่ย ดังมาก
อยากแก้ม
อืม ครับ เสียงดังออกมา
เออ พูดดูผู้สาวแท้
เห็นไหม เสียงดังมากเลยนะครับ ไฟออกลำโพง อืมนี่แหละ
จ้า
ที่ว่าทำไม ลูกค้าถึงเอามาซ่อม
จ้า
ผมจะแกะ แกะออกเหมือนเดิมครับแล้วก็มาซ่อมดูว่ามันเป็นยังไง
อะไรคะ พ่อกล้องไปไหนพ่อกล้อง ฮะกล้องกลับบ้านอยู่ทุกวันเหรอ ฮะ จัดการเลยจัดการพ่อกล้องเลย
น่าจะ ไฟออกลำโพงก็คือ เช็คชุดขยายเลยนะครับ
อ๋อ
ขยายไม่มีปัญหา
อ๋อ
ขยาย
เก่งเก่งลูก
รู้สึกว่าตัวนี้จะโมมานะ
อืม
ให้ดูครับผม
ย่างในสินอนอีกเถอะ
ตัวนี้จะโมมานะครับ
ย่างในเธอจะนอน
เป็นการโม ใส่บอร์ดเจ็ดสี่หนึ่งนะครับจะให้ดู
ตอนไหนเธอจะนอน เออตอนไหนเธอจะนอนอีก ปิดหน้าแล้วนะป้าปิดหน้าแล้ว
ใส่บอร์ดเจ็ดสี่หนึ่ง
ตอนไหนหนูจะนอนอีกคะ
นี่นะครับเพื่อนๆ
จะนอนอีกให้หมาน้อย
ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เขาโมใส่บอร์ดเจ็ดสี่หนึ่งมา
ลำเพิดจะเป็นโรคดังดีครับ
นี่ตัวนี้ จริงๆมันเป็นชุดของมันอยู่เลย
ไหนชื่อนกแก้วยกมือขึ้น
ชุดมีพวกนี้ น่าเป็นทรานซิสเตอร์แล้วช่างเขาซ่อมไม่ได้ มันเป็นชิป พวก เอส เอ็น ดี ต่างๆนี่นะครับพวกนี้ เป็นชิปบางทีก็ทำยากเขาก็เลยไม่ทำเขาก็เลย modify ใส่ทรานซิสเตอร์เบอร์ ห้าพันสอง กับ หนึ่งเก้าสี่สาม บอร์ดเจ็ดสี่หนึ่ง
เออ
เดิม
เออ
ไฟนะครับ นี่ครับ
เออ
ไฟก็ประมาณนี้ครับนี่ สามสิบสี่ศูนย์สามสิบสี่เป็นตัวนี้นะครับไม่ใช่สิบห้าศูนย์สิบห้านะครับ ไฟใช้สามสิบสี่ศูนย์สามสิบสี่ ไฟสี่สิบกว่าโวลต์ครับตัวนี้ ประมาณสี่สิบห้า สี่สิบหกโวลต์ที่บลีดออกมาแล้วแปลงออกมาแล้ว
เอาส้มไปแล้ว
นี่ครับ
โอ้ยขาปิดหน้าแล้วเธอเจ๊
ก็ประมาณนี้นะครับ ผมจะทำการตรวจเช็คนะครับ ว่าเป็นยังไงผมให้หลอดขึ้น
จะจะเป็นจีนดีค่ะ อืมจีแตกแล้วก็ร่มดีอยู่เฮ้ยต้นปาดปาด
เดี๋ยวผมทำการตรวจเช็คก่อนว่าไฟออกลำโพง
ก็ตด เจอเสือหรือน้องเสือ โชว์พุงเหรอคะโชว์พุง
มิเตอร์ก็ผมก็จะตั้งไว้ที่สิบโวลต์นะครับ
อืมบางคนก็จะบอกว่า
สิบโวลต์ ก็ดูว่าไฟออกลำโพงไหมดูการสวิงของไฟ แล้วก็วัดจุดออกลำโพงวัดตรงอ่า
เออ โอ้แสบหลาย
ขั้ว
แสบหลาย
บวกลบขั้วเอาพุตของบอร์ดเจ็ดสี่หนึ่งเลยนะครับ
อมเข้าไปเป็นของปั่นเลย
ตรงนี้
ไป
วัดตรงนี้นะครับไม่ต้องวัดออกลำโพงที่รีเลย์นะครับวัดตรงนี้เลย
มือจนขาวเบิด เออฝ่าแต่งหน้าฝ่าเขียนคิ้วอยู่
ตรงจุดออก วัดดูนะครับผม
มันก็อาบน้ำแล้วเนาะทำความสะอาดห้อง
ก็มาวัดกันเลยว่า
ทำความสะอาดห้องซักผ้า
แล้วก็ดูสังเกตดูเข็มมิเตอร์ด้วยนะครับว่ามันทำงานไหม
แถมมันเป็นเม่นอีกโอ้ยเจ็บปวดว่ะ
ว่ามันสวิงไหมถ้าสวิงก็แสดงว่าไฟออกลำโพง
เป็นเม่นปจร
เสียบผ่าน ไฟหลอดผ่านด้วยนะครับหลอดป้องกัน
ปจรจ้า
กันช็อต
วันที่สามแล้ว
ผ่านหลอด เปิด ปึ๊บ ดูนะครับ ว่ามัน มีอะไรสวิงหรือเปล่า
เก่าเก่งมันเก่าอ่านแล้ว
กราวก็จับตรงนี้ได้นะครับนี่ตรงนี้ input
ภาคหลายพี่น้อง ตามลาดเลย
เห็นไหม การสวิงนะ ขึ้นขึ้นลงลงตลอดเลยเห็นไหม
แบบว่า
โอ้โหฟึบฟึบฟึบ
แม่หนูสอนมันแบบบ่ดีแบบว่า
แสดงว่าไฟออกลำโพง
ว่าหนูสินะ ไม่ว่าบางคนมันบ่เป็นเลย
มันจะมาเป็นช่วง จะมาเป็นช่วง
เนาะน้องแก้วก็ต้องเรียนนะลูกนะเข้าใจไหม
วัดง่ายๆครับตรงนี้ อ่าเห็นไหมเนี่ยมันจะดังตืดตืดเป็นช่วง
ต้อง เรียนเหมือนพี่เก้านะต้อง
โอเคครับ ต่อไปเราก็มาเช็ค
โตขึ้นมาโตขึ้นมาห่นูเป็นหมอเด้อลูกเด้อ
อาไอซีเจ็ดสี่หนึ่งนะครับ ไอ ซี
ลูก
ไปก็มาเช็ค ไอ ซี เจ็ดสี่หนึ่ง ว่า มันทำงานได้ไหม ปิดก่อนแค่นึง เจ็ดสี่หนึ่งขา
เวลายิ้มเวลาเฮ็ดหน้าตา
ขานี้นะครับ
นั่นแหละลูกสาวคือพ่อ
อ่า ขาหนึ่ง
ดี
offset ขาสอง in ขาสาม in ขาสี่ ขาสี่เป็นลบนะครับขาห้า
สีชมพูป้ามากเลยป้าชอบสีชมพูป้าชอบ ถูกใจป้า
ขาหกขาหก output นะครับ
ถูกใจป้าอะไร
ขาหกตรงนี้ output ขาเกตบวก ขาแปด สองขานี้ว่างไว้นะครับ
เออ
หรืออันนี้แต่จริงๆเขาต่อ C ตัวนี้ ต่อ C ตรงนี้คร่อมระหว่างขาหนึ่งกับขาแปด
มองให้มันเล่นอย่างเดียวนะ บ่ให้มัน บังคับบังคับมันเอานั่นนะ
ก็คือเช็คง่ายๆ เช็คไฟ ไฟลบ ไฟบวก
เออ
ไฟลบ ขาสี่ ไฟบวกขาเจ็ด แล้วก็ output
หาแบบว่าอัน
สำคัญที่ output ขาหกนะครับ
เฮ็ดนะ
อย่าให้มีไฟแม้แต่ หนึ่งโวลต์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์จุด ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์สอง ยิ่งดี ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็ยิ่งดีครับ ไม่มีไฟ โอเคครับ เรามาทำการเช็คดูครับว่าเป็นยังไง มันจะใช้มิเตอร์เข็มนะครับ ไม่ใช่ดิจิตอล ใช้มิเตอร์เข็ม
โอเค <coughs> โอเคโอเคค่ะ
ใช้ดิจิตอลนะครับ ตั้งไว้ที่ ห้าสิบ โวลต์ก่อน จะวัดไฟบวกลบนะครับ ตั้งไว้ที่ห้าสิบโวลต์
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโทรมาหาป้าใหม่
โอเคครับ
เดี๋ยวโทรมาหาป้าใหม่เด้อบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเอาหนูพูดกับป้า เดี๋ยวค่อยโทรหาป้าใหม่
เปิดแล้วนะครับปุ๊บ เทียบกาวเหมือนเดิมครับ กาวตรงนี้ นะ กาวตรงอ่า input ตรง input ก็ได้ครับ มิเตอร์เห็นไหมครับ พอเห็นมิเตอร์ไหมโอเคครับ กาวตรง input แล้วก็เทียบ เทียบขาสิบเจ็ดไอ้ขาเกตก่อนนะครับ มีบวกนะครับ บวกสิบห้าโวลต์ ถ้าจะวัดขาสี่แล้วก็สลับเอาแดงมาจับกราว วัดขาสี่ เออ นี่เห็นไหมลบด้วยนะครับ ลบสิบกว่าโวลต์เหมือนกัน แล้วก็มาวัดขาหก ถ้าวัดขาหกแล้วก็ ตั้งมิเตอร์ไว้ที่ ศูนย์จุดสองห้า นี่ตรงนี้ครับผม จะได้รู้ว่ามันมันกี่โวลต์ กี่มิลลิโวลต์ โอเคครับ มันสวิงไหม ขาหกนะครับ เอาบวก เอาดำจับ แล้วก็มาเทียบขาหก สวิงไหม นะ สวิงเห็นไหม เป็นจังหวะ เห็นไหม เห็นไหมครับ ขาหกนะครับนี่ มองไม่เห็น เอาลง นี่ขาหกนะครับ เทียบขาหกคือขาเอาพุตของ ไอ ซี เห็นไหม เห็นสวิงไหมครับ ติ๊กแต๊กติ๊กแต๊กเนี่ย นี่คือไฟออก ออกลำโพงนะครับ มันเกิดจาก ไอ ซี off amp off amp ตัวนี้ครับ เจ็ดสี่หนึ่ง ที่ผมเคยลงไว้หลายๆคลิปนะครับ บอร์ด เจ็ดสี่หนึ่ง ซ่อมง่ายครับ ง่ายกว่าบอร์ด ที อาร์ ศูนย์ เจ็ด พวกทรานซิสเตอร์ อ่า เป็นไดทรานซิสเตอร์เยอะมากเลย ไอ ซี เสียก็คือเนี่ย เห็นไหม มันสวิง นิดเดียวเอง วิบวับวิบวับ เห็นไหม อย่างนี้ไม่ได้นะครับ สวิงนี้ไม่ได้ เพราะว่า อ่า มัน มันยังไม่มีสัญญาณเข้า สวิงเป็น ดี ซี นะครับ ไม่ใช่เป็น เอ ซี จริงๆมันต้องเป็น เอ ซี อันนี้ นี้ไม่ใช่ โอเคครับ ถือว่าใช้ไม่ได้ครับผม ก็เปลี่ยน เปลี่ยน ไอ ซี โอเคครับ ประมาณนี้เปลี่ยน ไอ ซี ดู โอเคครับ ก็จะทำการเปลี่ยน ไอ ซี ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง โอเคครับ เดี๋ยวหา ไอ ซี ก่อนแป๊บหนึ่งครับผม ก็ได้มาแล้วครับ ไอ ซี เจ็ดสี่หนึ่ง เอ่อ เป็น ไอ ซี เบอร์ เอ ยู เจ็ดสี่หนึ่ง ซี เอ็น ครับผม เอ ยู เจ็ดสี่หนึ่ง ซี เอ็น ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะทำการถอด ทำการถอด พวกเจ็ดสี่หนึ่งนะครับ มันไม่เช็คยากเหมือนพวกที่เป็นทรานซิสเตอร์ พวกเขาเรียกว่าทรานซิสเตอร์ไดทรานซิสเตอร์ diff เยอะๆ อันนี้ได พวกนี้ ไอ ซี มันจะ มีพร้อมพวก diff สัญญาณ diff พวกอะไร มันจะง่ายต่อการเช็คครับ ถ้าเป็นพวก ที อาร์ ศูนย์ เจ็ด พวกทรานซิสเตอร์เยอะๆ ยามาฮ่าอย่างเงี้ย จะยากนิดนึง เพราะว่ามันมัน อ่าผมว่าทรานซิสเตอร์มันเยอะมันจะเช็คยากหน่อย เวลาไฟรั่วไฟอะไร อันนี้ไฟรั่วเช็คง่ายครับ ไม่มีอะไรมาก ช่างมาจากที่อื่นมูมา ถอดปลั๊กก่อนลืมถอดปลั๊ก ทำเป็นช็อกเก็ตก็ดี แต่มันไม่ดีดีตอนที่ว่าเวลานานๆไปขามันเข้าสนิม มันจะไม่ดี เดี๋ยวเราทำการ ถอดออกก่อนแป๊บนึง ดูไปเรื่อยๆครับ ไว้ตะกั่วก่อน ขาหกทุกอย่างแหละครับ เอาพุตต้องได้ศูนย์ อย่าให้มันเป็นอ่า หนึ่งหรือว่า สองหรือศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งนี่ก็ไม่ค่อยดี ก็ศูนย์จุดศูนย์เลยนะครับ ยังไม่ออก ถอดออกแล้วก็ แกะออกเลยนะครับผม เอาครีมบีบดึงออกมาเลยครับ ประมาณนี้ครับผม ใส่ตัวใหม่เข้าไป ตัวใหม่ครับ ตัวเก่า ใส่ให้ถูกทางนะครับ มันจะมี mark แล้วก็จะมีอันกลมๆตรงนี้ก็คือขาหนึ่งนะครับ มันจะมี mark ตรงนี้ ใส่ตาม mark ใส่ผิด เป็นอันควันขึ้นเลยนะครับ ใส่ ไอ ซี ตัวใหม่เลยนะครับ ถ้าควันขึ้น บางทีคนเราก็พลาด แต่ก็ต้องดูดีๆครับ ก่อนจะเอาใส่อะไรลงไป ดูดีๆให้ชัวร์ที่สุด อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันเกี่ยวกับไฟครับผม บางทีพลาดก็ควันขึ้นซื้อใหม่ ถ้า ตัวไม่กี่บาทก็โอเค แต่ถ้าแพง ซวยเราเลย เข้าเนื้อครับ ดีเลยนะครับผม กรีแล้วก็ล้างล้าง ล้างนะครับผม กดคลีเสร็จแล้วก็ หงายท้องลงแล้วก็ล้าง ก็เอาลงที่เดิมครับ ใส่น็อต ใส่น็อตก่อนครับผม มองไม่เห็น ใส่ให้ดู ใส่น็อตคีบปะคีบไว้ เพราะว่าไอ้ตัวแทะขามันจะหมุนตาม ไอ้แท่นมัน หมุนตาม ถ้าชัวร์แล้วก็หมุนเลยนะครับ แต่ถ้าไม่ชัวร์ยังไม่ต้องเอาใส่นะครับ เดี๋ยวขี้เกียจแกะเข้าแกะออก อันนี้ผมว่าผมชัวร์แล้ว ก็มาดูกันครับว่า จะนิ่งไหม ไฟ ดูนะครับ ผม เปลี่ยนแล้วนะครับผม ไฟจะ มีออกหรือว่านิ่ง นะครับ มิเตอร์ตั้งไว้ที่ สองจุดห้า เหมือนเดิม สองจุดห้า เหมือนเดิมครับผม ไฟจะนิ่งไหม นิ่งเหมือนเดิมไหม ก็มันเป็นขาวๆมา ดูการสวิงของเข็มก็ได้ครับผม มันจะมีการสวิงไหม วัดเอาพุตเอาพุตเลยก็ได้ เหมือนเดิมครับ บวกก็ตรงนี้ วัดเอาพุต เอาพุตก็คือ เอส พี speaker นะครับ นิ่งนะครับผม เปิดยังเปิดแล้ว นิ่งนะครับผม ไม่มีอะไรสวิง ก็คือเอาพุตนะครับผม แล้วก็มาจับขาหก ขาหกนะครับ ขาหกก็นิ่งนะครับผม ไม่มีสวิง วูบวูบวับ แล้วก็ไม่มีไฟ ดี ซี ออกมา เหมือนไฟ ดี ซี จะวิ่งเข้าวิ่งออกตลอด เห็นไหม นิ่งเลยนะครับผม โอเคครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการต่อแล้วนะครับ นี่ผมเปิดให้ดู ผมจะเขี่ย input อันนี้ input นะครับ มันดังแล้วแต่ว่า ไอตัวปรีตัวนี้มันเสียเพิ่มครับผม ผมก็ต้องซ่อม ก่อนนะครับ ต้องถามลูกค้าอีกก่อนว่า จะซ่อมไหมหรือยังไงต่อครับ เพราะว่ามันอาการมันลามเยอะหลายอย่างครับผม เนี่ยผมจะเทสให้ดูเอามือแตะ ปกติเปิดอย่างนี้จะดังตืดขึ้นดังมากเลย อันนี้ผมแตะ นะดังละ ดังมากอ่าคือใช้ได้ ไม่วีดเหมือนเดิมนะครับ ไม่ปื๊ดเหมือนเดิมแล้ว ก็คือจบนะครับ เปลี่ยน ไอ ซี ก็ขอ จบแนวทางการตรวจเช็ค บอร์ดขยายเจ็ดสี่หนึ่งหรือเป็น ตู้อ ของ กีตาร์นะครับ คงจะเป็นประโยชน์ต่อช่างมือ ใหม่ที่กำลังศึกษานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ ช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ